ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่121จากตอนที่แล้ว มโหสถได้บำรุงขวัญชาวเมือง โดยป่าวประกาศให้มหาชนทราบว่า ถึงข้าศึกมาประชิดกำแพงเมืองแล้วก็ตาม แต่เราจะต้องสู้ และจะไม่มีวันพ่ายแพ้ให้แก่ใครเป็นอันขาด ท่านทั้งหลายจงอย่าได้วิตกกังวลไปเลย พวกท่านทั้งหลายน่ะ จงกินดื่มตามสบาย จงเล่นดีดสีตีเป่าให้สนุกสนานกันทั่วทั้งเมืองเถิด อย่าได้กลัวว่าจะสิ้นเปลืองเลย เราจะจัดหาให้พวกท่านใช้สอยกันอย่างเต็มที่ ชาวมิถิลานคร ต่างก็โล่งอกเบาใจไปตามๆกัน พระเจ้าจุลนีพรหมทัต เมื่อสดับเสียงประโคมดนตรี และอาการสวนเสเฮฮาของชาวมิถิลา จึงมีรับสั่งถามว่า นี่มันอะไรกัน กองทัพของเราน่ะได้ล้อมเมืองไว้แน่นหนาถึงเพียงนี้ กลับสนุกสนานครื้นเครง ขณะนั้นอำมาตย์ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สืบราชการลับของมโหสถ ก็แกล้งทูลมุสาแด่พระราชาว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า พวกข้าพระพุทธเจ้า ได้ปลอมตัวเป็นชาวเมือง แล้วเข้าไปภายในพระนคร จึงได้ทราบข่าวว่า เมื่อครั้งที่พระเจ้าวิเทหราชยังทรงพระเยาว์ ทรงตั้งความปรารถนาว่า เมื่อใดกษัตริย์ในสกลชมพูทวีป ยกทัพมาล้อมพระนคร เมื่อนั้นพระองค์จะทำการสมโภชมหรสพ ให้ชาวนครได้สนุกสนานรื่นเริงกันให้เต็มที่ บัดนี้ความปรารถนาของพระราชาของพวกเรา ก็สำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าจุลนีได้สดับแล้ว ก็ทรงขัดเคืองเป็นอันมาก ตรัสสั่งแม่ทัพว่า พวกท่าน จงรีบถมคูเมืองทุกตอน ทำลายกำแพงทุกด้าน ประตูเมืองทุกทิศ หอรบทุกแห่ง ให้สิ้นซากอย่าให้เหลือ แล้วจงตัดศีรษะชาวมิถิลาอย่าได้ปราณี และสำหรับวิเทหราชนั้น เราปรารถนาจะเห็นเฉพาะเศียรของมันเท่านั้น แม่ทัพในกอง รับพระราชบัญชาแล้ว ก็ระดมกำลังไพร่พลเต็มอัตราศึก เข้าโจมตีมิถิลานครทุกด้าน เหล่าทหารของปัญจาลนครผู้มีความห้าวหาญ บวกกับความโกรธแค้นที่พวกมิถิลา ไปทำลายพิธีชัยบาล ต่างพากันโห่ร้องด่าหน้ากันเข้าหากำแพง โดยทอดสะพานข้ามคู กรูอาวุธบุกเข้าไปใกล้ประตูหอรบ แล้วพาดบันไดปีนขึ้นกำแพงเมือง แต่กลับถูกทหารของมโหสถ สาดเทเปลือกตม ระคนด้วยกรวดทรายก้อนหินและโคลนเลนตกลงมาทำร้ายจนบอบช้ำแสนสาหัส เมื่อไม่อาจจะปีนขึ้นไปได้ จึงคิดที่จะทำลายประตูเมือง จึงพากันหนุนเนื่องเข้าหาประตูเมืองด้วยซุงต้นใหญ่ หมายจะพังประตูเมืองให้ได้ แต่แล้วก็ถูกทหารที่รอท่าอยู่บนเชิงเทินกำแพง พุ่งหอกและยิงธนูลงมาทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส บ้างก็ร้องครวญครางเสียงดังระงม บ้างก็ถูกยิงจนโลหิตไหลนองแดงฉาน ล้มตายกันเกลื่อนกลาด เท่านั้นยังไม่พอ พวกทหารของมิถิลานคร ยังร้องตะโกนด่าว่า ข่มขู่ทหารของปัญจาลนคร และพูดยั่วให้โกรธว่า เฮ้ยพวกเจ้านะ เหตุไฉนจึงรีรออยู่เล่า พวกเรากำลังสนุกทีเดียว พวกเจ้าคงคิดว่ามิถิลานครน่ะ จะง่ายเหมือนกับนครอื่นๆเป็นแน่ เสียใจด้วย ท่าทางพวกเจ้าจะเหน็ดเหนื่อยกันมากสินะ มาสิจงมาดื่มสุรา มาเคี้ยวกินเนื้ออร่อยๆด้วยกันจะเป็นไรไป ครั้นแล้วก็พากันสาดสุรา พร้อมภาชนะ และโยนเนื้อสัตว์และไม้เสียบเนื้อลงไป ส่วนพวกตนก็แกล้งเย้ยด้วยการดื่มกิน และอวดเดินไปมาบนกำแพง การเข้าตีของกองทัพพระเจ้าจุลนีในวาระแรก ก็ปิดฉากลงด้วยความพินาศย่อยยับ สุดที่จะนับประมาณได้ เป็นความพินาศอย่างใหญ่หลวงซึ่งไม่เคยประสบมาก่อนเลย แม่ทัพในกองฝ่ายปัญจาลนคร เห็นพ้องต้องกันว่า ถึงอย่างไรเนี่ย ก็คงไม่อาจเข้าจู่โจมทางประตูพระนครได้แน่ ครั้นหมดปัญญา ด้วยไม่รู้จะสั่งการอย่างไรต่อไป จึงรีบเข้าเฝ้าพระเจ้าจุลนี กราบทูลให้ทรงทราบว่า พวกข้าพระพุทธเจ้า ยังไม่อาจเข้าตีมิถิลานครได้ เพราะชาวมิถิลานครน่ะ ป้องกันบ้านเมืองอย่างแข็งแรง ทั้งกำแพงค่ายคูประตูหอรบ ก็มั่นคงแข็งแรงพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนี จึงทรงปรึกษากับพราหมณ์เกวัตว่า ท่านอาจารย์ จนป่านนี้แล้ว เราก็ยังไม่อาจทำลายกรุงมิถิลาได้เลย ท่านอาจารย์คิดว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไปล่ะ พราหมณ์เกวัต ไตรตรองหาอุบายอยู่ครู่หนึ่ง ครั้นแล้วจึงทูลว่า ขอเดชะ ในยามศึกสงครามเช่นนี้นะ น้ำย่อมมีราคาค่างวดกว่าเงินทองหลายเท่านัก เมื่อใดขาดน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ย ใครที่ไหนจะทนอยู่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าอย่างไรเนี่ย เราคงต้องลองใช้วิธีกักน้ำที่มีอยู่ภายนอกเมืองไว้ มิให้ผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย ได้นำน้ำเข้าไปภายในเมืองได้ เมื่อชาวเมืองอดน้ำก็จะทนไม่ไหว จำต้องเปิดประตูเมืองออกมาอย่างแน่นอนพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาจุลนี ทรงเห็นด้วยกับข้อเสนอของพราหมณ์เกวัต จึงตรัสว่า อุบายของท่านอาจารย์แยบคายนัก เป็นประโยชน์มาก คราวนี้แหละ มิถิลานครเห็นจะไม่รอดมือเราไปได้แน่ ท้าวเธอจึงมีรับสั่งให้ทหาร คอยตรวจตราให้เข้มงวด กำชับมิให้มีใคร นำน้ำเข้าไปในเมืองเป็นอันขาด เหล่าแม่ทัพในกอง รับพระบรมราชโองการแล้ว ก็สั่งพลโยธา ให้จัดการปิดกั้นทางน้ำทุกเส้นทาง ให้ถมรางน้ำและลำคลองทุกสาย มิให้ไหลเข้าสู่พระนคร ทั้งเข้มงวดกวดขันเป็นพิเศษ ไม่ยอมให้ใคร นำน้ำเข้าไปภายในพระนครเป็นอันขาด คนของมโหสถบัณฑิต ที่ปะปนอยู่กับข้าราชการฝ่ายปัญจาละ ทราบอุบายของพระเจ้าจุลนีโดยตลอดหมด จึงได้เขียนหนังสือผูกไว้กับปลายลูกศร แล้วยิงเข้าไปในเมือง เพื่อส่งข่าวให้มโหสถทราบ เพื่อว่ามโหสถ จะได้เตรียมแผนรับมือข้าศึกได้ทันท่วงที เมื่อมโหสถทราบเรื่องราวทั้งหมดนั้นแล้ว จะมีความรู้สึกอย่างไร ชาวเมืองจะขาดน้ำตายหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป